ที่นี่นะคะโซนนี้นะคะที่สะพานแขวนเนี่ยคุณสามารถแก้ผ้านะคะแก้ผ้าวิ่งแก้ผ้าเฉพาะโซนนี้นะคะตำรวจจะไม่จับค่ะ เอออย่างที่บอกฟรีดอมได้ คอยาวค่ะ เนี่ย นี่นะคะขนมปังนะคะเวลาเรากินไม่หมดนะคะสามารถเอามาให้น้องเป็ดที่นี่ได้นะคะแต่อย่าให้เยอะนะคะเขาบอกเนี่ยมันจะอึมันจะอึเรี่ยราดนะคะแต่เราให้ได้ค่ะน้องเป็ดนี่อยู่แบบธรรมชาตินะคะเป็นนกเป็ดน้ำค่ะ ที่นี่คือแม่น้ำ มาแล้วค่ะตรงนั้นเป็ดก็เริ่มมาแล้วค่ะนี่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะน้องๆมาแล้วค่ะ ดูนะคะดูนะคะน้องๆกำลังมาค่ะนี่ค่ะเขามากินขนมปังของเราค่ะเป็นนกเป็ดน้ำค่ะเป็น อยู่แบบธรรมชาตินะคะที่นี่เขาจะไม่จับน้องกินกันนะคะ นอกจากบางคนที่นิสัยไม่ดีเท่านั้นนะคะก็จะจับน้องไปไปกินไปย่างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ส่วนใหญ่ค่ะที่นี่มีแต่แบบธรรมชาติเลยนะคะน้องๆอยู่แบบธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีค่ะ จิ๊บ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  ฮัลโหล นี่ค่ะโยนไปให้น้องๆมา ไม่ได้ยินนี่มีหมดเลยค่ะตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ อ่ะ โอ้ตรงนี้เต็มเลยค่ะ อุ้ยตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำอะค่ะ เหมือนเป็นถ้ำเข้าไปข้างในอ่ะ อ้าวน้องเป็ดไปไหนแล้วลูก อ่ะอุ้ยเต็มเลยนู่นนู่นบินกันสนั่น อุ้ยข้างในอะค่ะเหมือนน้ำเซาะเซาะถนนแล้วเป็นเป็นอุโมงค์เข้าไปคิดว่าน้องๆน่าจะไปอยู่ข้างในเวลาฝนตกหรือว่ามีหิมะนะคะคิดว่านะคะ โอ้โหเต็มเลยค่ะตรงนี้ เอค่ะ ให้อาหารน้องค่ะ น้องมีหลายที่นะคะเพราะว่าน้ำอ่ะแม่น้ำที่ที่นี่นะคะจะมีสองสายนะคะอันนี้อีกสายหนึ่งแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือที่เขาไปทำอ่ะ พลังงานไฟฟ้านะคะใช้แบบ น้ำปั่นเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ แต่ป้าเพซซี่ชอบค่ะเขาอยู่แบบธรรมชาติมากเลยอ่ะ เวลาอากาศดีๆค่ะเดินออกมาและที่สำคัญนะคะอยู่ใกล้ที่พักของแม่ย่าด้วยค่ะ ชอบมากเลย ที่นี่เป็นสะพานแขวนสีฟ้านะคะ สะพานอันนี้จะอยู่ที่ ที่โซนฮึ้งนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่พวกป้าพี่ซี่พักอยู่นะคะ รวมทั้งแม่ย่าด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆเราหลายคนที่เราไปกินข้าวกับเขานะคะ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นแม่น้ำลิมัสนะคะ เป็นแม่น้ำลิมัสที่ต่อเชื่อมมาจากทะเลสาบของ ซูริกนะคะ ในตัวใจเมืองของซูริก เป็นแม่น้ำสายหลักของซูริกเลยนะคะ แต่ว่าแม่น้ำอันนี้นะคะ ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะคะ ไหลไปแล้วก็จะแยกไปอีกหลายสายไปอีกหลายจังหวัดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ดูความสวยได้เลยนะคะ น่ารักลูก
Okay. Ja. Gut. Gott der Wille. Okay.
ม็อกซี่ good ที่นี่นะคะ ที่แม่น้ำนี่นะคะ นี่ค่ะ โซนเอ่อ เนี่ย ตรงโซนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงสะพานแขวนสีฟ้านี่ค่ะ สะพานแขวนอันนี้นะคะ จะอยู่ที่ ฮึ้งนะคะ โซนที่พวกเราพักอาศัยอยู่กันนี่นะคะ โซนนี้นะคะ ที่สะพานแขวนนี่ค่ะ คุณสามารถแก้ผ้านะคะ แก้ผ้าวิ่ง แก้ผ้าเฉพาะโซนนี้นะคะตำรวจจะไม่จับค่ะ เป็นอาดามได้เลยนะคะ เมื่อกี้ป้าพิซี่ก็เห็นไปคนหนึ่งที่บอกว่าอย่าตกใจ เอ่อ ห้ามแจ้งตำรวจนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโซนอนุโลมนะคะ อนุโลมให้คุณฉี่เปลือยได้นะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้ป้าพิซี่เห็นตรงนี้ค่ะ คือจะตกใจมาก นี่ค่ะ ตรงนี้เดินค่ะ คือฉี่เปลือยเลย คือ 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 คือที่นี่เขามีการ relax คนละแบบกับบ้านเราเนาะ เออแบบการ relax คนละแบบ แต่เป็นโซนๆนะคะ ไม่ใช่นึกอยากแก้ผ้าเดินตามถนนแล้วตำรวจจับนะคะ แต่โซนตรงนี้เป็นเขาเขาเขาถือว่าเป็นโซนธรรมชาตินะคะแบบว่าเออเหมือนเหมือนโซนเอเดนอะไรสวนเอเดนนะคะ แก้ผ้าเดินได้นะคะ แก้ผ้าจ็อกกิ้งได้ โอ้โหมีฟันจะแตก เออ
Birdhouse.
Birdhouse เหรอ ลุงคิดบอกว่าบ้านนกค่ะเหรอ อ๋อ ข้างบนน่ะ บ้านนก นกอาจจะมาอยู่บ้างนะคะ เนี่ยบ้านนกค่ะ Yeah I อธิบาย เอฟ ซี บอกว่า ลุงคริสบอกว่า โซน this you can uh, take off take off shirt
Freedom!
เออลุงคริสบอก freedom ได้ ถ้าคุณมั่นในหุ่นคุณนะ if you touch yourself and your body อ่า freedom ได้ to where
Oh, only.
อ๋ออ๋อสะพานฝั่งนู้นนะคะ ไม่ใช่ฝั่งนี้นะคะนี่ค่ะสะพานฟ้านี่คือเป็นจุดเขตนะคะ ก็คือฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งฝั่งตรงนู้น ฝั่งนี้ไม่ได้ค่ะ ฝั่งนี้มีดงมีเด็กค่ะ อ๋อ only โซนนู่น อ๋อโซนนู่นอย่างเดียวนะคะ หินสวยอะ่ะ เห็นไหมคะ หินขาวๆอ่ะสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ หินตรงโซนนี้ค่ะ ตรงสะพานแขวนนะคะ เนี่ย ตรงนี้โอเคนะคะ ห้ามแก้ผ้านะคะ แต่ข้ามเขตสะพานฟ้าไปฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายมือป้าไปซี่เนี่ย แก้ผ้าได้นะคะ จงมั่นนะคะ ใครมั่นนะก็จัดไปนะคะ จัดไปอย่าให้เสียเลยนะคะ แต่เราไม่ค่อยมั่นค่ะ แล้วก็บวกกับอายด้วยค่ะ เราคงไม่นะคะ เนี่ยเขาจะมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ แถวนี้จำได้ไหมคะนะคะไอ้บ้านหลังใหญ่ ๆ ที่วันแรกที่เรามาถึงนะคะ ที่เราไปซื้อสายชาร์จโน้ตบุ๊กนะคะ และเดินผ่านนะคะที่ใหญ่ ๆ มันเป็นโรงงานทำด้ายอะค่ะทำด้ายปั่นด้ายแบบสมัยก่อนนะคะแฟนทางบ้านแบบทำคล้ายๆ พวกผ้า cotton นะคะเหมือนเป็นโรงงานทอผ้าอ่าพูดง่ายๆนะแบบแบบแบบรุ่นก่อนๆเลยนะคะเขามีภาพให้ดูแบบเอ่อใช้แบบถ้าเกิดแถวอีสานก็คืออ่าปันปันปันอะไรนะทอผ้านะคะ เป็นเครื่องแบบสมัยนั้นเขายังไม่มีเครื่องจักรเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเนี่ยลุงคริสก็อธิบายภาษาอังกฤษป้าพิซิไม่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 ถูก แกก็เลยไปโชว์ภาพให้ป้าดูในใน Google ค่ะ ก็เลยโอเค สรุปตรงนี้ก็คือเป็นโรงงานทอผ้านะคะเนี่ยค่ะ หลายสิบปีมากลุงคริสบอกนะคะ ฝั่งนี้เราไม่เคยมาเดินนะคะ เราจะเดินฝั่งนู้นเนาะเพราะเราอยู่ฝั่งเดียวกับโรงงานทอผ้านะคะอ่าฝั่งนี้ครั้งแรกที่พามาเดินนะคะเขาก็ส่วนใหญ่คนจะมาจ็อกกิ้งตรงนี้นะคะ เพราะว่าทางมันไม่ไม่ขรุไม่ขระและมันเป็นหินแบบนี้ไม่ว่าจะหน้าฝนอะไรอย่างนี้ก็ก็จะจ็อกกิ้งได้ แล้วเขาก็จะมีจุดให้กินน้ำแบบนี้นะคะเมื่อกี้ก็เห็นคนมากินเยอะนะคะ แล้วก็มีเหมือนมี อันนี้ toilet ไหมซัสเลใช่ไหมน่าเป็นจุดห้องน้ำหรือเปล่าอุ้ยมีทางเดินตรงนี้ด้วย เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนี่ยโอ้เลยเนาะ Have little สะพาน เออ เนี่ยค่ะ ฮะ อ๋อ ที่นี่เป็นที่ อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ เหมือนตัวค้างคาวอ่ะ แบท อ๋อ ฮะ อ๋อ ที่ที่เลี้ยงค้างคาวหรือเปล่า บล็อกเนี่ย
Huh?
ดำ inside ด้วย
No, there's something for the water inside.
อ๋อ ที่สำหรับค้าง for what ยังไงไม่เข้าใจนี่ไงเป็นห้อง อยู่
The pump, the pump that take pump that take the water from the from on the ground.
อ๋อให้ people drink
Drink and to make them go in the in all the houses.
อ๋ออันนี้เป็นเครื่องปั๊มน้ำใหญ่ค่ะ ส่งในโซนนี้ค่ะ
We can continue here, or we can go over there in the little the little river.
ลุงคิดบอกว่าเราจะเดินไปทางไหนดีถนนใหญ่ตรงที่เขาจ็อกกิ้งกัน หรือจะข้ามสะพานเล็กนะคะ ก็สะพานเล็กก็ได้มั้ง
Look.
เย้ เออ
You see, this is the
โอ้เล็กมาก
it's really little.
โอ้ก็เปรียบเทียบกับนิ้วโป้งค่ะ
Little. Yeah.
ตัวเขาเล็กมากเลยอ่ะ
Uh,
เนี่ยเขาเอานิ้วโป้งคนมาเปรียบเทียบกับค้างคาวค่ะค้างคาวเด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจ
four centimeter, about this size.
เขาบอก four centi
Four centimeter.
นี่ค่ะ four เซนติเมตรไซส์เขาอืมนี่เขาก็จะบอกว่า area ที่น้องอยู่กันนะคะอืมมีคนเขาก็มากินน้ำกันนะคะนี่ว้าว อืมเขาทำออกแบบดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะพอน้ำฟูตรงนี้ แล้วก็ไหลลงมา อันนี้เหมือนหินอ่อนเลยนะคะ นี่หินอ่อนจริงๆทำจากหินอ่อนเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยพอน้ำเต็มตรงนี้นะก็จะไหลอันนี้ นี่ก็จะไหลลงไป
Here the dogs can drink.
อ๋อ ตรงนี้หมาหมาเราดื่มได้ค่ะ เวลาใครพาน้องหมามาเดิน เออ เออเขาก็ใจออกแบบแล้วเขานึกถึง นึกถึงน้องหมาด้วยฮะ เออ น้องหมาน้องแมว อันนี้ให้คนอันข้างล่างให้น้อง ให้น้องๆ โอเค ตรงสะพานตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็อีฝั่งที่เขาจ็อกกิ้งกันเขาจะเน้นกันตรงนั้นค่ะ เยอะ ตรงนี้ก็ จ็อกกิ้งได้นะคะ ก็จะชิลๆไปอีกแบบ เออ แถวนี้ดีค่ะ แล้วมันใกล้บ้านด้วยค่ะ เราเดินมาได้ทุกวันเลยนะมันใกล้ที่พักเรามากเลยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ เพราะที่นี่ฝนจะตกบ่อยค่ะ น้ำก็ใสด้วยค่ะ แต่ไม่เห็นงูค่ะ ไม่ค่อยเห็นงูเห็นอะไรเลยอะ ป้าพิซี่เห็นงูครั้งแรกก็ตรงที่เราไปเดินเที่ยวสวนสัตว์อะธรรมชาตินั่นแหละค่ะ ไป ทีนี้ก็มีคนเดินคนจ็อกกิ้งด้วยนะคะ
Done.
เมื่อกี้เราเห็น เอ่อ เมื่อกี้เราเห็นนกหางนกยูงค่ะ เฮ้ยหรือนกอะไรนี่แหละลายอ่ะ เหมือนลายอ่ะเสือดาวอะค่ะ เนี่ยเดินเมื่อกี้เนี่ยหนูคิดรีบเดินไปดูค่ะ เดี๋ยวต้องค่อยๆค่ะหนูคิดบอกต้องค่อยๆ น้องน้องลงไป เห็นไหม โอ้ยเห็นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นนกแบบ โอ้ย มีนกคอยาวค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นกไอ้คอยาว น้องคอยาวมากเลย น้องรอรอจับปลากินเนี่ย เนี่ยธรรมชาติค่ะแฟนทางบ้าน และคนที่นี่ก็ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทำร้ายน้องด้วยค่ะ นี่เห็นใกล้สุด อันนี้เนียนะ very near ปกติจะแบบ ปกติจะอุ๊ยบินไปละ ป้าพิซี่ขยับน้องไปแล้วน้องกลัวค่ะ อ้าวกระโดดไปไหนแล้วอ่ะ น้องรู้สึกกระโดดเข้าป่าตรงนี้ หลบ หลบไปแล้วอ่ะลุงคิดเรียกนี่แหละ ฮะ อ๋ออยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเนี่ยตรงนี้ อุ๊ยปลาก็มีนะแอฟฟิชใช่ไหม อ๋อเป็ด ตรงนี้นกคอยาว อ่าน้องก็จะหลบตรงต้นไม้ค่ะ อุ้ยตรงนั้นน่าจะเป็นปลา ปลาหรือเปล่า อ๋อเป็ด นี่เราเปลี่ยนเส้นทางมาตรงนี้นะคะ ก็โชคดีค่ะไปเดินฝั่งนั้นค่ะ ไปเจอ ถ้าบ้านเราก็เรียกนกนกกระสามันก็สีขาวเนาะ คอยาวอ่ะไม่รู้ที่นี่เขาเรียกนกอะไรอ่ะ เขาก็จะแม่น้ำเขาก็จะอย่างนี้นะคะอันนี้สายหลักนะคะ ลิมัสนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นคลองเล็กๆที่เราเจอนกค่ะ เนี่ยค่ะก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นคลองเล็กๆค่ะแล้วตรงนี้เขาจะให้เป็นธรรมชาติเพื่อให้นกให้อะไรเขาหาจับปลา กินนะคะ เหมือนเขาแยกสายให้ให้ ให้นกอะค่ะ เนี่ย เล็กๆเนาะไม่ใหญ่แต่ช่วงนี้ก็จะรกหน่อยนะคะก็จะไม่แบบเหมือนเหมือนอีโซน ลิมัสนะคะเห็นไหมคะ นี่ก็จะเหมือนเป็นคลองเล็กๆนะคะ แต่น้ำใสค่ะ แต่ลิมัสเนี่ยก็ ว่านะเขาเป็นแม่น้ำสายหลักนะเขาก็จะใหญ่หน่อยนะคะ สายหลักของซูริกเขาเชื่อมต่อจากทะเลสาบ ของใจกลางซูริกเลยนะคะ แล้วก็แยกไปหลายๆสายไปหลายๆจังหวัดนะคะ คิดยืนรอค่ะ นี่ค่ะวิวข้างบน บ้านคนค่ะเขาก็จะอยู่สูงกว่าแม่น้ำค่ะ แม่
This they make for people for this you go down and you can make electric.
อื
So they make a little river here to make electric.
ม
And later, where we go in the little bit after the blue Sapan, they come together again.
อืม เออลุงคิดบอกว่าเห็นไหมคะแม่น้ำอันนี้คือเขาทำนะคะ คือมนุษย์ทำเพราะว่าอ่าไปทำพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่เราพาเดินอ่าผ่านมานะคะ แต่นั่นคือแม่น้ำหลักเขาค่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้ำอ่าลิมัสของเขาของของธรรมชาติเลยนะคะ ที่ต่อมาจากทะเลสาบของซูริกนะคะ ใจกลางเมืองซูริกส่วนอันนี้เขาก็ทำแยกออกมา อันนี้คือมนุษย์ขุดนะคะทำขึ้นมาเพื่อไปทำเป็นกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วทีนี้พอเลยสะพานสีฟ้าที่เราเห็นกันค่ะ เขาก็จะให้มันแบบมาเชื่อมกัน เขาก็จะไปเชื่อมกันตรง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 สะพานนะคะ สะพานฟ้าแล้วก็จะกลายเป็นแม่น้ำสายเดียว แต่อีตรงนี้ค่ะเขาแยกแยกมาเพื่อทำไฟฟ้านั่นเองค่ะนี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้อะรีมัสมันเป็นอันเดียวเห็นไหมคะ เป็นแม่น้ำสายเดียวมา แต่ทีนี้มันมีตัวนี้มากั้นค่ะ มากั้นกลางเพื่อเบียเบนเบนน้ำมาฝั่งนี้ กับฝั่งนั้นก็ไปแบบธรรมชาติค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นธรรมชาตินี่แหละค่ะนี่ค่ะ จุดเริ่มต้นของการทำพลังงานไฟฟ้าของเขา จริงๆน้ำมันก็มาสายเดียวเท่านั้นนะคะแม้ only one เนาะ in the first one river Limmat only but did them make it to
Yeah, and if in summer, if there is not enough water
อื ม
to make this, they close, they close that one,
เออ
they close this, and then the water come here to make electric more.
อ่า
So they can control the water here to make electric.
ถ้า เออ ถ้าเกิดช่วงหน้าแล้งนะคะ ถ้าแม่น้ำมันไม่เยอะนะคะเขาก็จะปิดอีโซนนั้นค่ะ ที่ว่าเป็นเขื่อนเล็ก ๆ นะคะ ที่น้ำพุ่งพุ่งพุ่งนี่ค่ะ ที่น้ำจะไปตรงนี้ค่ะเขาปิด ปิดเพื่ออะไรเพื่อเบนให้น้ำมันมาตรงนี้เนี่ยค่ะ มามามาตรงคลองนี้ เพื่อเขากระแสไฟฟ้าจะได้ทำงานได้นั่นเองค่ะ เครื่องปั่นไฟฟ้าจะได้ปั่นแจกจ่ายประชาชนได้นั่นเองเนี่ยค่ะแล้วตรงแม่น้ำเขานะคะ ก็จะมีใบไม้นะคะ ต้นไม้หลากหลายนะคะ หลากหลายใบ ก็จะเป็นเสน่ห์ของเขาไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ
Hidden the in the sauna, you put some. Uh, you remember you put some red
Herb อื
herbs inside.
ม
This one. When you cough, you have to eat that.
อ๋อ อันนี้นะคะที่เราเคยไปอ่าอบซาวน่าที่ป้าเพชซี่ถามลุงคิดว่าไอ้สีแดงๆอะน้ำสีแดงๆคืออะไรลุงคิดบอกก็คือตัวนี้ละค่ะ What name?
Holunder.
Holunder นะคะไคไอนี่ค่ะเขาจะเอาไปทำเป็นชานะคะ หรือว่าคั้นเอาน้ำแล้วผสมกับน้ำอุ่นใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะ ใบก็สวยลูกก็มีประโยชน์ด้วยค่ะนะคะ คิดบอกว่ามีคน เขาล็อกรถเขานะคะ แต่มีคนขโมยล้อรถเข้าไปค่ะ อืม ขโมยออแดมเอาไป fix เฮ้ยคุณคิดเนี่ย <laughs> มองโลกในแง่ร้ายเออเขาอาจจะถอดเอาไปปะยางก็ได้แหม ก็จะกลับกันแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราก็พามาเดินนะคะ ก่อนกลับค่ะ แฟนทางบ้าน อีกสองสามวันก็กลับกันแล้วล่ะค่ะ ก็จะเดินกลับที่พักแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห นี่นะคะ ก่อนกลับนะคะ เจอต้นโรสแมรี่นะคะ ยักษ์ค่ะ ต้นใหญ่มาก งามมาก ข้างๆนี้ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งค่ะ ดกมากค่ะ เวลาอยู่ที่นี่ทำไม มะเดื่อฝรั่งเขางามแล้วก็ดกจังเลยอะ ฮะ ที่นี่เห็นแมวเยอะมากเลยค่ะเขานิยมเลี้ยงแมวกันค่ะ แล้วอ้วนทุกตัวเลยอะ ฮะลูก ทำไมหนูตุ้ยนุ้ยอย่างนี้ล่ะลูกฮะ หนูก็ตุ้ยนุ้ยจังเลยลูก ฮะ คุณคิดบอกว่า
Old flag, but it's
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเฮงนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีธงแล้วก็มีต้นขององุ่นนะคะ คือสัญลักษณ์ของ เฮงนะคะ